แล้วนะคะกับการจัดอันดับค่ะน้ำตาลในอาหาร 100 อันดับค่ะ อาหารน้ำตาลสูงกินมากไปเสี่ยงเบาหวานไม่รู้ตัวนะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยอาจทำให้เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะอ้วน ภาวะการดื้อต่ออินซูลิน ความดันโลหิตสูง หรือกระทั่งโรคหัวใจนะคะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยหลายคนจึงพยายามรับประทานอาหาร หรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลให้น้อยลง แต่รู้หรือไม่ว่าอาหารบางชนิดเนี่ยค่ะก็มีน้ำตาลแอบแฝงซ่อนอยู่ในปริมาณมากอย่างที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว ซึ่งอาจส่งผลให้ร่างกายเนี่ยได้รับน้ำตาลมากเกินกว่าความต้องการโดยไม่รู้ตัว การบริโภคน้ำตาลอย่างไรให้ปลอดภัยห่างไกลโรคนะคะ ก็คือการบริโภคน้ำตาลให้ปลอดภัยต่อสุขภาพนั้น ขึ้นอยู่กับว่าสุขภาพของแต่ละคนด้วย เพราะบางคนเนี่ยร่างกายสามารถรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงได้ในปริมาณมากโดยไม่เป็นอันตราย ในขณะที่บางท่านเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยได้เลยหากรับประทานน้ำตาลมากเกินไป ทั้งนี้สำนักโภชนาการกรมอนามัยกำหนดปริมาณน้ำตาลที่แนะนำสำหรับคนปกติ ซึ่งควรบริโภคน้ำตาลไม่เกินวันละ 6 ช้อนชาต่อวัน ส่วนผู้ป่วยโรคเบาหวานควรลดปริมาณน้ำตาลให้น้อยลง และควรปรึกษาแพทย์ค่ะ ถึงปริมาณการบริโภคน้ำตาลให้เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะคะ อาหารน้ำตาลสูงที่ควรระวังนะคะ ใน 100 อันดับเนี่ยโค้ชเมย์ก็จะแบ่งทั้งอาหารน้ำตาลสูงและอาหารน้ำตาลต่ำนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะกับ 6 ช้อนชาเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบก็คือ 1 ช้อนชาเท่ากับ 5 กรัม เท่ากับว่าเราควรบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลไม่ควรสูงเกิน 25 กรัมต่อวันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเรารับประทานทั้งวัน เราไม่ควรรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงแบบ 25 กรัมเป๊ะๆเพราะว่าเราต้องแบ่งไว้สำหรับอาหารในมื้ออื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะเดินทางกันมาถึงลำดับที่ 70-61 แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าแพนเค้กค่ะอาหารที่น้องแพนเค้กที่น่ากินขนาดนี้เนี่ยจะอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่และมีน้ำตาลเท่าไหร่นะคะ เรามาเดินทางกันไปที่อันดับแรกเลยค่ะ อันดับที่ 70 นะคะ อันดับที่ 70 เลยค่ะบราวนี่ 1 ชิ้นนะคะ ให้น้ำตาล 28 กรัม จริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบกับที่โค้ชเมย์บอกว่า เราสามารถรับประทานน้ำตาลได้ 25 กรัมเนี่ย 28 กรัมก็ปิ่มๆไปนิดเดียวนะ แต่อย่าลืมดูด้วยค่ะว่ามาตรวัดก็คือ 1 ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบราวนี่ 1 ชิ้นเราทานได้แค่นั้นแหละค่ะ ถ้าให้ดีก็ครึ่งชิ้นนะคะ ครึ่งชิ้นก็แค่ 14 กรัมเองนะคะ มา <coughs> ต่อกันที่ลำดับต่อไปค่ะ ลำดับที่ 69 นะคะ ลำดับที่ 69 ค่ะ ก็เป็นคุกกี้นะคะ 100 กรัมนะคะ ให้น้ำตาล 27.5 กรัมค่ะ อันดับต่อไปค่ะ อันดับที่ 68 ค่ะ นมช็อกโกแลตค่ะ ให้น้ำตาล 27.5 กรัมเลยทีเดียวนะคะ โอ้ นมช็อกโกแลต ถ้าดู EP เก่าๆ มันจะมีมอลต์ช็อกโกแลตด้วยนะคะ ใครที่แบบรู้ถึงความแตกต่างของทั้งสองอันเนี่ย สามารถมาแนะนำโค้ชเมย์ด้วยนะ เพราะว่าโค้ชเมย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าระหว่างมอลต์ช็อกโกแลตกับนมช็อกโกแลตเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะก็อันดับที่ 67 นะคะ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ให้น้ำตาลสูงถึง 100 กรัมนะคะ ให้น้ำตาลสูงถึง 26 กรัมเลยทีเดียวนะคะ มีคนที่ลดน้ำหนักหลายท่านนะคะ เคยให้คำนิยามไว้ว่า ถ้าเราอยากกินหมูกระทะค่ะ เราต้องไม่กินน้ำจิ้ม เพราะว่าส่วนที่อ้วนของการกินหมูกระทะไม่ใช่หมูที่อยู่บนกระทะ แต่คือน้ำจิ้มที่เราจิ้มเข้าปากโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากกินหมูกระทะอย่าจิ้มน้ำจิ้มหนักนะจ๊ะทุกคนนะคะ อันดับต่อไปอันดับที่ 66 ค่ะ อันดับที่ 66 ก็เป็นน้องแพนเค้กนั่นเองนะคะ ที่เมย์ได้ถามไว้ในต้นคลิปนะคะ แพนเค้ก 1 ชิ้นให้น้ำตาล 25 กรัมค่ะ ยังไม่รวมเซรั่มที่เราราดลงไปนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ อันดับที่ 65 ค่ะ นมหวานนะคะ ให้น้ำตาลสูงถึง 25 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานนมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่ว่าเราก็ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ อันดับที่ 64 ค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ คือสิ่งที่เรามองข้ามกันเลยน้ำซอสมะเขือเทศเนี่ยให้น้ำตาลสูงถึง 25 กรัมเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยเราบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมีน้ำตาลซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เราควรที่จะต้องเลี่ยงแล้วก็เลือกทานให้ถูกต้องด้วยนะคะ อันดับที่ 63 ค่ะ แกงมัสมั่นไก่นะคะ แกงมัสมั่นไก่ให้น้ำตาลสูงถึง 25 กรัมเลยทีเดียวนะคะ อันดับ 2 อันดับสุดท้ายนะคะ ใน EP นี้นะคะ ก็คือส้มตำค่ะ จริงๆส้มตำเนี่ยเมย์เขียนไว้ว่า 22 กรัมก็จริง แต่ว่ามันอยู่ที่ความชอบของเราด้วยเนาะว่าเราเนี่ยจะสั่งหวานมากหวานน้อย แล้วก็อยู่ที่คนตำด้วยอีกแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มตำเนี่ยให้น้ำตาลสูงถึง 22 กรัมเลยทีเดียวนะคะ ใครที่บอกว่าลดน้ำหนักกินแต่ส้มตำนี่ต้องระวังให้ดีนะจ๊ะ อันดับสุดท้ายค่ะ แต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เราก็จะเดินทางกันอีกหลายๆ EP เพื่อจะเดินทางกันถึงอันดับที่ 1 เลยนะคะอันดับสุดท้ายก็คือชีสเค้กนะคะ ชีสเค้กเนี่ยให้น้ำตาลสูงถึง 22 กรัมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ใครก็ตามนะคะที่สนใจคลิปเหล่านี้นะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าโอ้คุณเมย์100 อันดับมันมีอะไรบ้าง พี่อยากจะเก็บไว้ในมือถือหรือว่าปริ้นเก็บไว้นะคะ สามารถ inbox ค่ะมาขอ 100 เมนูอาหารน้ำตาลต่ำนะคะ ใน Line ID @228uiugr ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์โทร 4491624 นะคะโค้ชเมย์ยินดีแบ่งปันบทความแบบนี้นะคะ ให้กับทุกคนทุกๆวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้เมย์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ inbox มาแล้วก็ให้กำลังใจบอกว่าขอบคุณที่เมย์ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ก็ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นข้อความดีๆมากๆที่ส่งต่อมาให้กันเนาะแล้วก็หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ไว้เนี่ยโค้ชเมย์อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะสำหรับ เดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะว่า 70 อันดับนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ สามารถแคปหน้าจอหน้านี้ไว้ได้ด้วยนะคะ อันดับที่ 70 ค่ะบราวนี่ให้ปริมาณน้ำตาล 28 กรัม คุกกี้ 27.5 นมช็อกโกแลต 27.5 น้ำจิ้มซุกี้ 100 กรัม 26 แพนเค้ก 25 นมหวาน 25 ซอสมะเขือเทศ 25 แกงมัสมั่นไก่ 25 ส้มตำ 22 ชีสเค้ก 22 นะคะ ส่วนอันดับหลังจากนี้นะคะ ก็จะไปเดินทางกันไปสู่อาหารที่มีน้ำตาลต่ำกว่า 22 กรัมแล้วนะคะ สามารถเลือกทานได้อย่างเหมาะสมเลยทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอันดับน้ำตาลในลำดับที่ 60 ถึง 51 นั้นจะมีอะไรบ้างค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้โค้ชเมย์ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะกับโค้ชเมย์เมซินีที่กันทาค่ะ สวัสดีค่ะ